เอา อ่าผู้ใดผู้ใดว่าสีชมพูกดหนึ่ง มาผู้ใดว่าสีเขียวกดสองมาผู้ใดว่าสีส้มกดสาม อ้าวเขาจะเอาสีดำ <laughs> เออนะ อ่าพอคนเซ็นก็โดนก็เปลี่ยนคนใหม่ อ้าวเขาไม่ไปแล้วเขารู้แล้วเขาจะไปทำไม พอไปอะไรครับพอเขาโดนคดีขึ้นมาปั๊บ อ่าพอเขาโดนคดีปั๊บ ค่าว่าความก็จะไปเอากับเขานี่เอาเป็นแสน มักผู้พันโดนคดีอะไร โดนคดีปั๊บคดีแล้วหูโทษไปเรียกเขาสามหมื่นสี่หมื่นทีนี้ นี่นะครับพี่ต้องมีค่าน้ำมันในการเดินทางค่าอยู่ค่ากิน ค่าที่พงที่พักนะเอาจะไปเอากระทักกับเขาทำไม หืม ตอนนี้ ใครก็ไม่เอาแล้วพอได้เงินสนับสนุนมา เข้าตัวเองหมด คนที่จะได้รับโทษคือใครล่ะทีนี้ นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาหายโง่แล้ว ตอนนี้ก็จะมีควายคนใหม่ครับควายแก่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ควายแก่ฟันไม่มี ก็อะไรไปจับมือกับมัน อ่าคดีตัวเองก็จะเอาไม่รอดครับพี่น้องเอ้ย <laughs> คดีลักทรัพย์คดีฉ้อโกงปลอมแปลงเอกสาร เอาตัวยังไม่รอดเลย แต่ติดคุกกี่ปีแล้วทีนี้ มันเป็นกรรมเป็นเวรไปนะ ผู้เสียหายเยอะทีนี้ มันจะกี่ปีเลยตายเข้าคุก ตอนนี้ก็หาแดงหากินกับ เอฟ ซี หาแดงหากินกับผู้หญิงไป ร้อยหนึ่งสองร้อยก็เอาพอประตังชีวิต พอได้อยู่ได้กิน ติดการพนันงอมแงม อ่าเอาไฟใหม่ยังเหลือขีดินเด้อการพนันกินกับบ่เหลือได้ครับ เพราะอะไรครับอยู่กับลูกกับเมียก็ไม่ได้แบบนี้เลี้ยงด้วยสันแข้ง มีแต่เมียหาเงินอย่างเดียว อ่าอยู่บ้านเล่นการพนันอีกออนลงออนไลน์อีกแบบนี้ ถวายสันแข้งให้กินทีนี้ ประเคนสันแข้งให้ใครจะไปอยู่ด้วย นะครับนะ วันวันไม่ทำหาอะไร อ่ามันก็เห็นแล้วใช่ไหม คนที่โดนมาน่ะคนที่เขาเอามาแฉน่ะ พวกนี้มันหน้าหนาครับมันหน้ามึน อืมไม่งั้นมันทำไม่ได้หรอกครับคนพวกนี้นะ ก็ไปจับมือกันทีนี้ อ่าก็หาเหยื่อคนใหม่ไปเรื่อยๆ นะ อืม นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนี้ อืม คิดว่าอีนี่จะรอดเหรอมันไม่รอดครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกมาพูดสิ อ่าตอนนี้ก็ไปทำคอนเทนต์อื่นแล้ว มันเป็นพื้นที่ป่าสงวนมึงบอกว่าอะไรนะถ้ามันจะผิดต้องเป็นอะไรป่าไม้มันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องเป็นป่าร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยแต่เขาสิว่านเขตป่าสงวนอีอีหาต่ำมึง แต่แบบมึงปึกคักปึกแน่เนาะ เถียงบ่มื่นหูบ่มื่นตาแหมเถียงจนหีบ่ได้หัดใจพุ่นนั่นน่ะ อืมเว้าหยังก็บ่ได้จักที่จักแดดหยังเลยโอ้ย อันนี้บอกเคยอยู่กับอัยการ มึงคิดว่ามึงสิรอดติ เตรียมตัวเข้าคุกเลยมึงนั่น <laughs> เตรียมตัวเข้าคุกเลยแล้วบัดนี้ ค่าปรับอันนี้ไม่รู้จะกี่แสนกี่ล้านได้บัดนี้ อ่าถ้าไม่มีให้เขาก็ขายแล้วบัดนี้ทอดตลาดแล้วบัดนี้บังคับคดี ไว้ นะครับ บังคับคดีแน่นอน ที่ดินกับเพื่อนยังไม่แล้วนะ <laughs> มันจะได้อยู่อยู่บ่ล่ะเอ้ย ฮะ มันจะได้อยู่อยู่ตี อืมแล้วบาปกรรมเวรมันนี่ มันก็จะตกเป็นของหลวงเลยครับมันมีอาจเป็นไปได้พี่น้อง เอฟ ซี นะ มันเป็นกรรมเป็นเวรเถอะเด้อ เออเป็นกรรมเป็นเวรเถอะเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็จะมีอันเป็นไปแล้วบัดนี้ เพื่อนกับขี้ดินกับปิวแว่งแล้วบัดนี้ยึดทรัพย์แล้วครับ กรมบังคับคดีแล้วบัดนี้ ถ้าอะไรครับเสียค่าปรับแล้ว อ่า ปัดดินอยู่มันบ่มีขี้ดินให้ปัดพู้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี มันบ่มีขี้ดินให้ปัดพู้นแล้ว อืมนะไม่มีขี้ดินให้ปัดพู้นแล้วครับพี่น้องเอ้ย นะ อ่าแปลงที่สองก็จะตามมาติดๆบัดนี้ อืม อ่าหีก็หายใจก็เป็นติบ่เคยสังเกตเลยเอ้า มันก็หัดใจไปน่ะเนาะ เออถ้ามันหายใจบ่ได้มันสิมีน้ำออกมาติ <laughs> ก็ได้จะจะยังเหี่ยวออกมาได้เนาะมันนั่นแหละมันหายใจนั่นนะมันระบายออกมาได้นั่นมันหายใจนั่นน่ะเจ้าเคยเห็นอย่าบ่หีตดมันยังตดได้นั่นหี <laughs> โอ้ยนะครับเนาะเจ้าว่าบอกว่าบ่ได้หายใจติ อืมนะเจ้าเคยได้เจ้าเคยเห็นนั่นหีตดบ่ <laughs> อันนั้นล่ะมันหายใจนะมีน้ำออกมานั่นล่ะมันหายใจออกมาทั้งน้ำนั่นน่ะ เออมันเป็นหูมันก็ต้องหายใจแล้วมา <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี มันต้องหายใจแล้วมะแล้วมันเป็นหูอยู่มันก็ต้องระบายออกแล้วมันต้องหายใจเนาะ จักเอาเข็มหยิบไว้ล้อมมันบ่เชื่อของข่อย <laughs> ลองไปตัดมันไว้เบิ่งนูบัดนี้เออนะมันก็ต้องมีทางระบายเนาะแม่นบ่ มันก็ต้องหัดใจได้ล่ะวะ <laughs> เออมันต้องปล่อยออกมาได้ล่ะ นะ อืม จังใดก็บ่รอดดอกค่ะนะเตรียมตัวเลยมึง อ่า เดี๋ยวบักอันนี้ก็เตรียมข้ออ้างไว้แล้ว วันนั้นนะครับนะผมไม่ได้ลงพื้นที่ด้วยวันที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ผมก็ไม่รู้ความจริงนะครับนะ เออเพราะอะไรครับผมไม่ได้รับข้อมูลนะครับที่แท้จริงนะครับนะ เออเจ้าก็สร้างเบ้าเนาะ <laughs> เอาช่างตั้มเรื่องสงสัยแล้วนะสรุปแล้วนะช่างตั้มนี่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอ่ะเอาก็กับว่าเป็นหู้เนาะ เนี่ยมันเป็นหู้เนาะพี่น้อง มันเป็นหู้มันก็ต้องหายใจเราก็ว่าเอา ขนาดจมูกเรามันยังไปรูรูหูเราก็มีรูมันบอกปากเขาก็เป็นหู้อันนี้มันก็ออกเบิดแล้วบัดนี้ มันก็ ทุกส่วนในร่างกายมันก็ต้องมีการระบายออกละมะ อ่าคือเนี่ยเขาก็จะมีระบายคือมันก็หายใจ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 ออกหายใจเข้าได้ละมะ <laughs> เออนะ อ่ามันเป็นแท็กซี่เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ากินข้าวหยุดหยุดหัวเราะก่อน <laughs> เจ้าเคยได้ยินจะบ่หีตด <laughs> เออนะ เวลาเฮาเอาลมเข้าไปมันบอกอ๋อมันโยกออกโยกเข้าบัดนี้เออมันอัดลมเข้าไปบัดนี้เอ้าคือเฮาสูบนี่นะ สูบเข้าไปโยกเข้าโยกออกเนาะมันเข้าไปในหูบัดนี้เอ้า มันก็ระบายออกมาแล้วบัดนี้คือเฮาสูบหมกโป่งแม่นบ่อ๋อโยกเข้าโยกออกบัดนี้หีตด <laughs> มันเป็นจังซั่นได้ครับพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี นะมันเป็นอย่างนั้น <laughs> ว้ายอีหลีได้ครับบ่ได้ว่าเอาเลยเนี่ยเว้าหลักตามของความเป็นจริงเลย อ่าด้วยหลักของวิทยาศาสตร์เลยได้ <laughs> ยุบหนอพองหนอที่เออไม่ตั้งสั้นละ <laughs> เออนะว่าตามความจริงเลยนี่ไม่ได้โกหกเลยเป็นความจริงเลยทีเดียว <laughs>